สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเบนเป็นเด็กหัวแถว สูงไม่ถึง 160 ด้วยซ้ำ เลยคิดว่าเฮ้ย เราจะทำยังไงดีให้เราเนี่ยสูงขึ้น เบนเลยเริ่มจากการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย ทั้งว่ายน้ำวอลเลย์บอล แต่จะทำยังไงล่ะให้เราสูงขึ้นกว่าเดิม เบนมีวิธีค่ะ ออสเวลไลท์แคลเซียม ใน 1 แคปซูลมีสารสกัดสำคัญ แคลเซียมคาร์บอเนตและวิตามิน D3 เป็นแคลเซียมในรูปแบบของเหลว บรรจุในแคปซูลซอฟต์เจลที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันที ช่วยบำรุงและเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง เพิ่มความสูงและวิตามิน D3 ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมให้ทำงานได้ดี และเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายด้วยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับส่วนสูง หรือจะเป็นวัยผู้ใหญ่ หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่ขาดแคลเซียมค่ะ วิธีรับประทานนะคะ รับประทานวันละ 1-2 เม็ด ออสเวลไลท์แคลเซียมนะคะ ผลิตจากโรงงานเฟิร์นโกรฟ โรงงานผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศออสเตรเลีย ได้รับมาตรฐานสากลทำมาจากธรรมชาติไม่มีสารเจือปน และได้รับรองอย.ไทย ปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ออสเวลไลท์แคลเซียมนะคะ มีอยู่ 2 ขนาดด้วยกัน คือแบบ 30 แคปซูล และแบบ 60 แคปซูล ความรู้สึกเบนนะคะมาทานไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย รู้สึกว่าส่วนสูงเพิ่มขึ้นแล้วกระดูกก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้หรือว่าอยากดูแลกระดูกเนี่ยออสเวลไลท์แคลเซียมสูงได้ไม่ต้องเขย่ง